สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา พูดถึงเรื่องของระบบจำนวนกันนะครับผม ระบบจำนวนนั้นมีจำนวนชนิดต่างๆครับ คือจำนวนเชิงซ้อน จำนวนจริง และไม่ใช่จำนวนจริงครับ จำนวนจริงก็มีสองรูปแบบครับ คือจำนวนอตรรกยะ และจำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะนั้น แบ่งเป็นสองหมวดหมู่ครับ คือ ไม่ใช่จำนวนเต็มกับจำนวนเต็ม และจำนวนเต็มนั้นมีอยู่สามรูปแบบครับ คือจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มศูนย์ จำนวนเต็มลบ จำจำนวนเชิงซ้อนคือทุกจำนวนที่กล่าวมาข้างต้นครับ และและมีจำนวนเชิงซ้อนที่เป็นจำนวนจริงครับ คือจำนวนที่ไม่มีค่าลบอยู่ในรากคู่เป็นส่วนประกอบ เช่น หก แปด ลบ เจ็ดจุดห้า สามส่วนห้า รากที่สองของสอง ลบรากที่สองของสอง ลบรากที่สี่ของสิบหก ลบรากที่หกของแปด จำนวนเชิงซ้อนที่ไม่มีที่ไม่ใช่จำนวนจริงครับ คือจำนวนที่มีส่วนประกอบของค่าลบ ที่อยู่ในรากคู่ เช่น รากรากที่สองของลบหนึ่ง รากที่สี่ของลบสอง รากที่หกของลบสี่ เศษหนึ่งส่วนรากที่สองของลบสี่ หนึ่งบวกรากที่สองของลบหนึ่งครับ จำนวนอตรรกยะ คือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปแบบของทศนิยมซ้ำได้ และไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนที่เป็นจำนวนเต็ม และส่วนที่เป็นจำนวนเต็มได้ เช่น รากที่สองเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่สองหนึ่งสามห้า แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ หรือ square root เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้า เก้าสอง แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ จำนวนอตรรกยะ จำนวนจริงที่ ไม่ใช่ ที่ไม่ใช้ คือจำนวนที่สามารถเขียนอยู่ในรูปของทศนิยมได้ และสามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วน ที่ เป็นจำนวนเต็ม และส่วนที่เป็นจำนวนเต็มได้ โดยไม่เท่ากับศูนย์นะครับผม จำนวนอตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม เช่น ลบหนึ่งจุดห้า สาม จุดสาม ห้าจุดหก สอง สาม หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด และ ลบเจ็ดส่วนเก้า จำนวนเต็ม ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มบวก เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ จำนวนเต็มศูนย์ เช่น ศูนย์ และจำนวนเต็มลบเต็มลบก็คือจำนวนเต็มครับ แต่ติดลบทั้งหมด
สมบัติของจำนวนจริง เนื่องจากว่าสมบัติของจำนวนจริงมีเยอะมาก ในที่นี้จะนำเสนอเฉพาะที่สำคัญแล้วกันนะครับ ถ้าให้ A B และ C เป็นจำนวนจริงใดๆ แล้วจะได้ว่าจำนวนจริงจะมีสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง สมบัติปิดการบวก A บวก B จะต้องเป็นจำนวนจริงเสมอ สอง สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวก A บวกวงเล็บ B บวก C วงเล็บปิด เท่ากับ A บวก B วงเล็บปิด บวก C สาม สมบัติการมี inverse ของการบวก A บวกวงเล็บ A เท่ากับศูนย์กับลบ A บวก A โดยที่ลบ A จะเป็น inverse ของการบวกของ A สี่ สมสมบัติปิดของการคูณ A คูณ B หรือ เอ บี จะต้องมีผลลัพธ์เป็นจำนวนจริงเสมอ ห้า สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณ A วงเล็บ บี ซี วงเล็บปิด เท่ากับ เอ บี วงเล็บ C สมบัติการมีเอกลักษณ์การคูณ A คูณหนึ่งเท่ากับ A เท่ากับหนึ่งคูณ A โดยที่เราเรียกว่าเอกลักษณ์ของการคูณ เจ็ด สมบัติการมี inverse ของการคูณ A ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เท่ากับ A ลบหนึ่ง A โดยที่ A ลบหนึ่งจะเป็น inverse ของการคูณของ A แปด สมบัติการแจกแจงทางซ้าย A วงเล็บ B บวก C วงเล็บปิด เท่ากับ เอ บี บวก เอ ซี สมบัติการเท่ากันของจำนวนจริง กำหนด A B C เป็นจำนวนจริงใดๆ หนึ่ง สมบัติการสะท้อน A เท่ากับ A สอง นะครับ สมบัติการสมมาตร ถ้า A เท่ากับ B จะมีค่าเท่ากับ B เท่ากับ A สาม ครับ สมบัติการถ่ายทอด ถ้า A เท่ากับ B และ B เท่ากับ C แล้ว A จะได้เท่ากับ C ครับ สี่ สมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากัน ถ้า A เท่ากับ B และ A บวก C จะได้เท่ากับ B บวก C ครับ ห้า สมบัติการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากัน ถ้า A บวก A เท่ากับ B แล้ว A C เท่ากับ B C สมบัติการบวกในระบบจำนวนจริงครับ กำหนด a b c เป็นจำนวนจริงใดๆ หนึ่ง การปิดสมบัติของการบวก a บวก เป็นจำนวนจริง สอง ครับ สมบัติการสลับที่ของการบวก a บวก b เท่ากับ b บวก c สาม ครับ สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มของการบวก a บวกวงเล็บปิด ขออภัยครับ a บวกวงเล็บ b บวก c วงเล็บปิด จะได้เท่ากับวงเล็บ a บวก b วงเล็บปิดบวก c คือสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มของการบวกครับ สี่ เอกลักษณ์การบวก ศูนย์ บวก a เท่ากับ a จะได้เท่ากับ a บวก ศูนย์ ครับ ต่อไปนะครับ สมบัติการคูณในระบบจำนวนจริง กำหนดให้ a b และ c เป็นจำนวนจริงใดๆ หนึ่ง สมบัติปิดการคูณ a b เป็นจำนวนจริง สอง สมบัติการสลับที่ของการคูณจะเท่ากับ a b เท่ากับ b a ครับ สาม สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มของการคูณ a วงเล็บ b c วงเล็บปิด เท่ากับ a b วงเล็บปิด c สี่ เอกลักษณ์การคูณ หนึ่ง คูณด้วย a จะเท่ากับ a เท่ากับ a คูณด้วย หนึ่ง ครับ นั่นคือในระบบจำนวนจริงมี หนึ่ง เป็นเอกลักษณ์ของการคูณ ห้า inverse การคูณ a คูณ a ลบหนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง จะเท่ากับ a คูณ a ลบหนึ่ง และ a ไม่เท่ากับ ศูนย์ นั่นคือในระบบจำนวนจริง จำนวนจริง a จะมี a ลบหนึ่ง เป็น inverse การคูณ ยกเว้น ศูนย์ หก สมบัติการแจกแจงครับ a วงเล็บ b บวก c วงเล็บปิด จะได้เท่ากับ a b บวกกับ a c ครับ b บวก c วงเล็บปิด คูณด้วย a จะได้เท่ากับ b a บวก c a ครับ ต่อไปเป็นการเขียนจำนวนจริงบนเส้นจำนวนครับ แทน x ด้วยจำนวนจริงครับ x เท่ากับศูนย์ ดังรูปหมายความว่า x เป็นจำนวนจริงที่มีค่าเท่ากับศูนย์ x มากกว่าหนึ่ง จะเขียนได้ว่า x เป็นจำนวนจริงใดๆที่มีค่ามากกว่าหนึ่ง ลบสอง น้อยกว่า x และ x น้อยกว่าลบสาม จะเขียนได้ หมายความว่า ค่าของ x ไม่รวม a และ b และ x มีค่าระหว่าง สาม ไปจนถึงลบสอง ต่อไปครับ ค่าสมบูรณ์และสมบัติของค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์ ให้ a เป็นจำนวนจริงใดๆ ค่าสมบูรณ์ของ a หรือ a คือระยะทางจากจุด A ถึง ศูนย์ ซึ่งระยะทางจะมีค่าบวกเสมอ เช่น สาม หรือลบสาม จะมีค่าเท่ากันคือ สาม วิธีถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ทำได้ดังนี้ ถ้า a มากกว่า ศูนย์ แล้ว a เท่ากับลบ a ลบอยู่หน้าได้ค่าบวก ถ้า ศูนย์ a มากกว่า ศูนย์ และ a เท่ากับ a ถ้า a เท่ากับ ศูนย์ จะได้ว่า a เท่ากับ ศูนย์ ครับ ขอจบการนำเสนอเรื่องระบบจำนวนจริงไว้เพียงเท่านี้ครับ